สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะหาเรื่องเกี่ยวกับมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ หกสิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะครับวันนี้เริ่มปรับตัวขึ้นมาที่ หกสิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบสามบาทห้าสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่ สามสิบสาม สตางค์จากเมื่อวานนะครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับปรับขึ้นมาเล็กน้อยที่ หนึ่ง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ราคาที่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ราคาคงตัวนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับวันนี้ราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์นะครับวันนี้ราคายังคงตัวครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับราคายังคงตัวนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีราคาขึ้นลงอย่างไรหรือผันผวนทิศทางไหนนั่นเองครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับราคายางวันนี้ก็พอยังไม่มีทิศทางนะครับว่าแต่ละชนิดก็ไปคนละทางนั่นเองครับ